ผู้ติดตามช่อง Eco Project ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน npv Tuner สำหรับ iOS และ Android ในการสร้างไฟล์ dtac Gaming ขั้นตอนแรกให้ทุกท่านเปิดเว็บไซต์เบราว์เซอร์ไปที่ vpncs.com เมื่อมาที่หน้าหลักให้กดปุ่มเมนูบนขวามือสุดเลือกเข้าสู่ระบบ สำหรับผู้ที่มีบัญชีแล้วก็ให้กรอกอีเมลและรหัสผ่านสำหรับเข้าสู่ระบบสำหรับใครที่ยังไม่มีอีเมลหรือรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ให้เลือกลงทะเบียน ในคลิปนี้ผมมี บัญชีของผมแล้วจะทำการล็อกอินเข้าสู่เว็บไซต์ เมื่อทุกท่านล็อกอินเข้ามาสู่เว็บไซต์แล้ว จะสังเกตหน้าหลัก ทั้งสองเซิร์ฟเวอร์นี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ SSH VPN สำหรับ เชื่อมต่อแบบ VPN นะครับ ในที่นี้ วิดีโอนี้ผมก็จะสาธิตวิธีการใช้งานเซิร์ฟ THA นะครับ วิธีการดูชื่อเซิร์ฟให้ดูตรงนี้ อันดับแรกให้กดสร้างบัญชีฟรีเพื่อทดสอบระบบกันก่อนว่าสามารถเชื่อมต่อได้หรือเปล่า จะสังเกตว่าตอนนี้ผมเข้ามาในหน้าฟรี จะมีระยะเวลาการใช้งาน 1 ชั่วโมง ในส่วนของข้อมูลด้านล่าง ก็ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านสำหรับ SSH VPN ได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมจะ กำหนดเป็น ชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านก็กำหนดตามเงื่อนไขที่เว็บไซต์กำหนด หากผิดพลาดหรือไม่ถูกต้องใดๆ ก็จะมีข้อความขึ้นปรากฏแจ้งเตือนให้ทุกท่านทราบ และทำการแก้ไขให้ถูกต้องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ การสร้างนี้จะไม่มีค่าบริการ แต่จะสามารถใช้งานได้ 1 ชั่วโมง หาก 1 ชั่วโมงหมดแล้วท่านจะไม่สามารถเชื่อมต่อบัญชีได้ และบัญชีก็จะถูกลบออกจากระบบ ดังนั้นหากทุกท่านจะต้องการ ที่จะทดสอบอีกครั้งหนึ่งก็แนะนำให้เข้ามากดปุ่มฟรี ที่เซิร์ฟที่ท่านจะต้องการทดสอบ แล้วสร้างบัญชีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในที่นี้ผมกำหนดเป็น บัญชี 112 3 3 4 และกดตกลงได้เลย รอสักครู่ระบบจะแจ้งเตือนการสร้างข้อมูลเสร็จแล้วหากขึ้นหน้าต่างแบบนี้ ให้ทุกท่านเก็บข้อมูลไว้จะแคปข้อมูลหรือจะบันทึกข้อมูลอะไรไว้ก็ได้นะครับสำหรับการใช้งานในการเชื่อมต่อ ต่อไปมาที่ F npv Tuner นะครับสำหรับ iOS และ Android สามารถดาวน์โหลดใน Google Play Store หรือ App Store ได้เลยนะครับ จะมีแอปนี้ ซึ่งแอปนี้วิธีการตั้งค่าหรือการใช้งานจะเหมือนกันเลยนะครับ และสามารถแชร์ไฟล์ส่งไฟล์ให้ระหว่างกันด้วยเป็นการแชร์แบบโค้ดนะครับ สามารถใช้ข้าม iOS และ Android ไปมากันได้ ดังนั้นผมจะ สาธิตวิธีการใช้งาน npv Tuner ในระบบ SSH VPN นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการสร้างบัญชีผู้ใช้งานของ THA มาเรียบร้อยแล้ว ก็มาทำการ ติดตั้งและโหลดแอป npv Tuner ให้ทุกท่านเลือกไปที่ Config จะสังเกตว่า ตอนนี้มีไฟล์เก่าของผมอยู่ 2 ไฟล์ ในที่นี้ ให้ทุกท่านทำการสร้างใหม่นะครับ ถ้าเข้าสำหรับใครที่ติดตั้งแอปครั้งแรกจะไม่มีไฟล์ config ให้ทำการสร้างใหม่ ให้กดที่เครื่องหมายบวก แล้วให้ทุกท่านเลือก Add Config Manual คือการกำหนด config เอง แล้วให้ทุกท่านเลือกหัวข้อ SSH Config ในโหมดโปรโตคอลเราจะกำหนดเป็น SSH Direct ไม่ถูกต้อง ให้ทุกท่าน เปลี่ยนโหมดเชื่อมต่อเป็น SSH Payload เมื่อเลือกโปรโตคอลเป็น SSH Payload เรียบร้อยแล้ว ท่านก็จะต้องมีข้อมูลสำหรับการเชื่อมต่อ ซึ่งข้อมูลสำหรับการเชื่อมต่อการเขียน Payload และ IP Backhost นั้น ผมจะใส่รายละเอียดไว้ข้างล่างคลิป ไว้ให้ทุกท่านได้ดาวน์โหลด และใช้งาน ซึ่งรูปแบบไฟล์ที่ผมจะอัปโหลด ให้จะเป็นในลักษณะแบบนี้เป็นไฟล์ dtac Gaming Bug ซึ่งจะใช้ข้อมูล 2 ตัวก็คือ Payload และ Bug Host เมื่อเราได้ทำการดาวน์โหลดไฟล์เรียบร้อยแล้ว แล้วเปิดใช้งานหน้านี้ให้กลับไปที่แอปพลิเคชัน ที่โปรโตคอลเราจะเลือกเป็น SSH Payload ในส่วนตรงนี้เราจะตั้งเป็นหัวข้อ Remark ก็คือชื่อ ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น DTAC Game SSH Host ให้ใส่เป็นชื่อเซิร์ฟ พอร์ตจะเป็นพอร์ต WebSocket ซึ่งจะมีตั้งแต่ 80 8880 8080 และพอร์ตอื่นๆที่เป็น WebSocket ที่ไม่ใช่ 443 ก็สามารถใช้งานได้เลยในที่นี้ผมจะใส่เป็นพอร์ต 80 อธิบาย UDP GW Port พอร์ตนี้จะเป็นการเชื่อมต่อแบบ UDP ซึ่งจะแปลงจากพอร์ต TCP ในการเชื่อมต่อพอร์ต 80 ออกไปยังพอร์ต UDP ซึ่งตัวนี้จะทำการแก้ไขปัญหาบางวิดีโอหรือเกมหรือบางอย่างที่ต้องการใช้งานพอร์ต UDP ให้มีความเสถียรขึ้นและใช้งานได้บางแอปจำเป็นต้องมีการติดต่อสื่อสารผ่านพอร์ต UDP ไม่งั้นแอปจะไม่สามารถทำงานได้ดังนั้นในโหมด UDP DG พอร์ตนี้จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาท่านจะสามารถเปิดใช้งานหรือปิดใช้งานก็ได้ตามแต่สะดวกนะครับแต่แนะนำให้เปิดใช้งานไว้ก็ได้นะครับจะได้มีความเสถียรในการใช้งานแอปต่างๆได้ดีขึ้น ในส่วน SSH User และ SSH Password ก็ระบุให้ตรงกันได้เลยนะครับ เราก็จะใส่ชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านที่เราได้ทำการสร้างจากบนเว็บไซต์ ต่อไปในส่วนของ Payload ก็ให้ทำการเปิดข้อมูล Payload ทำการคัดลอก Payload ออกมาได้เลย แล้วมาวางในช่องของ Payload ตามที่ท่านได้เห็นนะครับ ในที่นี้ไฟล์ dtac Gaming Bug จำเป็นต้องใช้ Bug Host ด้วย ซึ่ง Bug Host จะเป็น IP Bug Host เราจะต้องไปแก้ไข IP Bug Host จากเซิร์ฟชื่อเซิร์ฟของเราเป็น IP Bug Host เนื่องจากว่าไฟล์เชื่อมต่อนี้จะจำเป็นจะต้องใช้ IP Bug Host แทน SSH Host นะครับ เราก็ระบุคัดลอกแล้วมาใส่แทน SSH Bug Host ที่จะเชื่อมต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ของเรา ให้ท่านตรวจสอบข้อมูลตั้งแต่แรกอีกครั้ง โปรโตคอล SSH Payload และ DTAC Gaming SSH Host ระบุให้ถูกเปลี่ยนจากชื่อเซิร์ฟของเราเป็น IP Bug Host ของ โปร DTAC Gaming SSH Port ใช้งานได้ทุกพอร์ตที่เป็น WS ในที่นี้ผมจะกำหนดเป็นพอร์ต 80 ถูกต้องนะครับ มีการเปิด UDP G port 7300 และมีการระบุ username และ password ตามที่เราได้ทำการสร้างไว้บนเว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของ Payload มีการตรวจสอบ Connection ไปที่ IP Bug Host หรือ Payload Free Fire Mobile เพื่อเชื่อมต่อกับแพดของ THA ก็คือ Serve THA ไปที่ host tha.vpncs นะครับ เมื่อข้อมูลรายละเอียดที่เราตรวจสอบได้ถูกต้องหมดแล้วให้กดที่ Save ซึ่งจะอยู่ข้างบนสุดของแอป แล้วให้กดเลือกไฟล์ที่เราเพิ่งสร้างไป จะขึ้นในลักษณะของสีน้ำเงินนะครับ แปลว่าเราได้ทำการเลือกไฟล์นั้นเรียบร้อยแล้ว แล้วกดไปที่หน้า Home เมื่อมายังที่หน้า Home จะให้สังเกตว่าตอนนี้สถานะยังเป็น not connector อยู่ แปลว่ายังไม่เชื่อมต่อ และไฟล์ที่เราจะทำการเชื่อมต่อก็คือไฟล์ dtac Gaming ให้ทุกท่านเชื่อมต่อ Wi-Fi ปกติหรือ SIM card DTAC ที่มีโปรเสริม DTAC Gaming เรียบร้อยแล้ว เพื่อทำการทดสอบไฟล์ Connect นะครับ ในที่นี้ผมจะเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi ปกติเพื่อทำการทดสอบว่าไฟล์ที่ทำการเขียนขึ้นหรือสร้างขึ้นนั้นสามารถเชื่อมต่อได้หรือเปล่าก่อนที่จะนำไปใช้งานจริงนะครับ ให้ทุกท่านกดที่ปุ่ม Power ได้เลยนะครับ จะสังเกตว่า การเชื่อมต่อนั้นจะเชื่อมต่อได้ ขึ้นเป็น Connect เรียบร้อยแล้ว ปุ่มเป็นสีเขียว และมีสถานะเป็น Connect มี Downlink Uplink เกิดขึ้นอย่างถูกต้อง หากเป็นในลักษณะแบบนี้โดยรวม แสดงว่าไฟล์สามารถเชื่อมต่อได้ไม่มีปัญหา และท่านจะต้องเข้าใจนิดนึงเกี่ยวกับระบบการเชื่อมต่อ คือบัญชีการเชื่อมต่อนั้นจะสามารถเชื่อมต่อได้ต่อในบัญชีต่อ 1 อุปกรณ์ หากท่านพยายามที่จะใช้ชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านที่ทำการสร้างแล้วไปเชื่อมต่อหลายเครื่องเซิร์ฟเวอร์จะทำการตรวจสอบ และทำการระงับบัญชีของท่านชั่วคราว ท่านจะไม่สามารถเชื่อมต่อได้ประมาณ 10 นาทีหรือ 20 นาที ตามแต่เงื่อนไขที่กำหนดในลักษณะ สถานการณ์นั้นๆ เป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือ ให้ทุกท่านสร้างบัญชี 1 บัญชีต่อการเชื่อมต่อ 1 อุปกรณ์เท่านั้นนะครับ ในโหมดนี้ผมก็คือเป็นโหมดทดสอบฟรี ในลักษณะท่านจะเห็นตอนนี้แอปสามารถเชื่อมต่อได้ปกติออกเน็ตได้ไม่มีปัญหานะครับ ขึ้นสถานะ Connect เรียบร้อยแล้ว ก็เสร็จสิ้นสำหรับวิธีการสร้างไฟล์เชื่อมต่อสำหรับหากจะต้องการแชร์ไฟล์ออกไปให้ทุกท่านกดที่รูป config แล้วทำการคัดลอก เมื่อทำการคัดลอกเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้โค้ด ให้นำโค้ดนั้น โค้ดจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ให้นำโค้ดดังกล่าวนี้ส่งไปให้เพื่อนหรือส่งไปอีกเครื่องเพื่อเชื่อมต่อทำการคัดลอกโค้ดนี้ แล้วอีกเครื่องให้กดที่รูปเครื่องหมายบวก ของแอป NPV Tuner แล้วให้เลือกหัวข้อ Import Config from Clipboard ก็คือว่าทำการวางข้อมูลตั้งโค้ดที่เราได้ทำการคัดลอกมานั่นเองนะครับ แล้วเลือกหัวข้อ SSH config เมื่อทำการวางแล้วจะสังเกตเห็นว่า config confirm เรียบร้อยแล้ว คือการนำเข้ามาแล้วไฟล์ก็จะอยู่ในส่วนของล่างสุด ในเครื่องที่เราต้องการให้ใช้งาน แต่ต้องจำไว้ว่า 1 บัญชีต่อ 1 อุปกรณ์เท่านั้นนะครับ หากต้องการสร้างอุปกรณ์ใหม่ก็ต้องทำการแก้ไขไฟล์เชื่อมต่อในส่วนของชื่อผู้ใช้งานใหม่ ไม่ให้ออนไลน์ซ้ำกันเพราะจะเกิดปัญหาการออนไลน์ซ้ำกันแล้วถูกระงับบัญชีนะครับ ดังนั้นก่อนจะส่งหรือแชร์ให้คนเครื่องอื่น จะต้องแก้ไขข้อมูลในส่วนของ username และ password ก่อน ให้มั่นใจก่อนและทดสอบว่าไฟล์นั้นสามารถเชื่อมต่อได้หรือเปล่า ก่อนที่จะทำการคัดลอกหรือแชร์ไปให้เครื่องอื่น เช่น iOS ไป Android Android หรือไป iOS แบบนี้ไปมาก็ได้นะครับสำหรับต้องการลบก็แค่กดที่รูปเครื่องหมายถังขยะ เท่านี้ทุกท่านทุกคนก็จะสามารถสร้างบัญชีเพื่อใช้งานกับเครื่องที่เราต้องการหรือส่งไปให้คนอื่นใช้งานได้เช่นเดียวกันสำหรับ dtac โปร Gaming ซึ่งคลิปนี้จะมี IP Bluehost เป็น 104 ลงท้ายด้วย 37 ซึ่งอนาคตอาจจะถูกอุดหรือเปลี่ยน IP ได้ ดังนั้นให้ทุกท่านทดสอบการเชื่อมต่อทุกครั้งก่อนที่จะส่งไปให้คนอื่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ